ฮัลโหลทุกคนผม SpacetrumZ นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการรีวิว deck หนึ่งที่ผมได้ทำการเล่นไปใน stream live stream ครั้งก่อนนั่นเอง นั่นก็คือ deck ตัวของอย่าง Invoke Fire King นั่นเอง มันคือ Fire King Invoke นั่นแหละถูกแล้วเพราะว่าเป็น deck ตัวของอย่าง Fire King ที่เราใช้ตัวของ Engine อย่าง Invoke มาทำการเล่นคู่กันนั่นเองครับผมซึ่งองค์ประกอบของ deck มีดังนี้ครับ ตัวของอย่าง Fire King Avatar วันนี้ผมใส่2ใบครับผม Aleister the Invoker ผมใส่2ใบครับ เพราะติด limit 3คู่กับตัวของอย่าง Card Fusion อย่าง Invocation นั่นเอง ทำการใส่ตัวของอย่าง Fire King Avatar ใบนี้ครับผม3ใบเลย SR Hand Trap ครับ save ตัวเองใส่2ใบครับผม บาลองครับใส่2ใบ เคลียร์หลังครับผมใส่2เลย บัวมูลครับจับความก็ยังใส่2อยู่เช่นเดิม Invocation เราก็ต้องใส่อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าการ์ดพวกนี้มา search นี่เฉยๆเนาะเทนคีครับมา search ของเครื่องมือ ใส่ใบเดียวพอ รวมถึงอย่างออนสลักผมใส่2ใบเอามา special นั่นเองครับผม แล้วก็ไฟเวฟฟิลอย่างไฟคิงอิสแลนด์เนี่ยผมต้องทำการใส่1ก็พอแล้วนั่นเองครับผม แต่ต้องบอกก่อนไฟคิงอิสแลนด์เนี่ยถ้าไม่ได้ทำลายแล้วเมื่อไหร่เนี่ย monster ของเราอ่ะจะถูกทำลายหมดบน field หมดเลย นั่นเองครับ Extra Deck เราใส่ตัวของอย่าง Invoke Purgatio นั่นเองใส่2ใบ ถ้าใครมี3ก็สามารถใส่3กันได้ แต่ผมมี2ใบเนาะผมเลยทำการใส่อีกใบนี้ทำการชดเชยเข้าไปก็คือตัวของอย่าง คาริกะใบนี้เนาะ Invoke ทัดมืดนั่นเอง XC ครับแน่นอนว่าเป็น monster 4ดาวเนี่ยพวกนี้ก็สามารถทำ Play XC ได้นั่นเอง แล้วเลยทำการใส่ของอย่าง Abyss Dweller เข้ามา1ใบครับ สิ้นแมงมุมใส่มา1ใบเช่นกัน Diamond Direwolf ครับผมสามารถ1ใบ Super Control กับตัวของอย่าง Dead Not อันนี้จับมาเป็นแพ็คคู่เดียวกันเลยนั่นเอง skill ที่ใช้ครับเป็น skill อย่าง Destiny Draw นั่นเองอ่ะครับเดี๋ยวเราไปดู replay 4เกมกันเลยดีกว่า ใช่ครับผม save มาทั้งหมด4เกมนั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่า deck Fire King เนี่ยเป็น deck ที่มาจากใน Starter Deck แล้วผมก็ใช้ตัวของอย่าง Invoke มาเสริมให้ตัวมันเล่นให้มันง่ายขึ้นนั่นเอง มันก็จะมีอย่าง Invoke แบบ pure ๆเลยก็มีเนาะแต่ผมเลยจะเป็น Invoke แบบผสม ไม่ใช่เอา Fire King ผสมกับ Invoke ไปเลย ผมพูดผิดไปเนี่ย ไม่ดิ มันต้องเป็น Fire King pure ๆกับ Fire King ผสม Invoke ต้องเป็นอย่างนี้ห้ามอ่ะ ดูเกมแรกครับเจอไอกามิ ผมได้ฝั่งเริ่มคน2ครับ มือเปิดครับ มีตัวของอย่าง Fire King Island ครับคายลอยและบาลองครับ มีแล้วก็มีไซโคนหนึ่งใบ อีกฝั่งเริ่มจะทำการผ่าน turn ตอนนี้ผมก็คิดในใจว่าอีกฝ่ายเนี่ยเขาตั้งใจปล่อย หรือบนมือเขามี hand trap เต็มมือแล้วนั่นเอง ผมก็เลยคิดทำการคิด 2 แบบเนาะ ถ้าใครได้ดู live stream ครั้งก่อนนั่นเองผมทำการแปะการ์ดอย่าง Fire King Island ครับผม อ้อแถมจั่วโดนตัวของอย่างอเลสเตอร์ด้วยนั่นเองถือว่าดีครับ ทำลายบาลองครับทำการ search ตัวของอย่าง Fire King Avatar อันนี้ ก็เหมาะแล้วก็ตีไปปรากฏว่าอีกฝั่งเป็นคล้ายลอยนั่นเองหนึ่งใบครับ ก็คือของเธออีกฝั่งครับ เอฟเฟกต์ตัวของบาลองทำงานทำการ search ตัวของอย่าง นี่เลย search ตัวของการ์ด Fire King ต้องบอกก่อนว่า monster Fire King จะมีเทคที่เหมือนกันก็คือ ในช่วง next standby phase ถัดไปแล้วเนี่ยหลังจากที่ทำลายการถ้าการไปถูกทำลายจากการ์ดเอฟเฟกต์แล้วเนี่ยแล้วตกลงสุสานน่ะ จะทำการ search นู่นนี่นั่นแล้วแต่เอฟเฟกต์การ์ดนั่นเองเพราะบางมันก็มีจากการถูกทำลายจากการ battle ก็มีนั่นเอง อย่างตัวของอย่าง Fire King กากูนิกนั่นเองครับผม การูนิกไม่ใช่กากูนิกการูนิก ที่ฝั่งเล่นเป็นตัวของอย่าง deck BA ครับ Burning Abyss ก็ทำการเคลื่อน X เป็นตัวของอย่างดันเต้ครับ จังหวะนี้ผมก็ทำการเล่นพลาดด้วยเช่นกัน ผมดันเข้าใจเอฟเฟกต์ของดันเต้ผิดไป ไอเทคที่ผมทำการ negate ไปเนี่ยไม่ได้เป็น text ในการถมการ์ดครับ แต่เป็น text ในการ buff พลังตัวของดันเต้เอง เพราะว่าการถอดวัตถุ Exit แล้วเนี่ยทำการถมการ์ดจำนวน 1-3 ใบเนี่ยเขาจะถม 3 เพื่อให้ตัวของใบนี้ทำการ buff พลังเอง เพราะฉะนั้นพวกนี้จะเป็น cost ในการเฉยๆนั่นเองครับผม ผมนั้นทำลายผล ก็คือเขาจัดเป็น cost ซึ่ง Fire King Avatar มันจะทำลายผลลัพธ์ ไปแล้วนั่นเอง ก็ได้ทำลาย negate ผลลัพธ์ไป ก็ได้แหละครับ cost ก็ถูกทำงานส่งผ่านไป ผมก็แปลว่าผมนั้น negate ตัวของเอฟเฟกต์เนนเต้ที่เพิ่มพลังนั่นเอง ก็พลังเขาก็จะเหลือแค่1,000เนาะผมก็ทำการตัวของอย่างการูนิกนั่นเอง เพื่อทำการ special ใน turn ถัดไป ที่ฝั่งก็ทำการผ่านเลยครับก็จะผมก็ทำการจั่วเนาะ การูนิกครับใน standby phase นี่ standby phase กลับมาแล้ว เอฟเฟกครับก็ทำลายการ์ดทั้งหมดบน field เลย Fire King Avatar ตัวสีดาวนี้ก็เอฟเฟกครับ เล็งตัวของอย่างบาลองในหลุมครับผม อีกฝั่งก็เกิด chain นู่นนี่ chain นี่ chain นของบนหนึ่งไปตาม standard นั่นเอง ดึงเคอร์ขึ้นมือครับจับผลของดันเต้ อันนี้ก็ทำการชุบกลับมาครับ ก็เรียกตัวของอย่าง Aleister Invoker ครับทำการ search ของอย่างเวท Invocation ขึ้นมือ จากนั้นผมไม่ขึ้น X ครับผมขึ้นเป็นตัวของ Fusion เลย Fusion ครับ เป็นตัวของอย่าง Invoke ธาตุไฟ เอฟเฟกของ Invocation ครับ เอาการ์ดนี้กลับเข้า deck ได้เลยจากนั้นเอา Invoke หรือ Aleister เนี่ย ที่อยู่ใน Remove Zone นำกลับมาขึ้นมือได้เลย ผมตีไปครับ ติดคลอยในหลุมอย่างแน่นอนครับผม ว่าทำการตีไปปรากฏว่าอีกฝั่งมีคล้ายลอยอีกบนมือ ก็ตีไปให้หมดเลยครับให้คล้ายลอยให้แบบเขาหมดไป แน่นอนครับจับผลของไฟคิงอวตารเนาะ ก็ทำลายบาลองในช่วง end phase นั่นเอง บาลองครับก็ทำการ search ตัวของอย่างไฟคิงอวตารตัวสีดาวเครื่องมือมา อีกฝั่งครับก็ลงสแครมลงของเคอร์ครับทำการขึ้นเป็นตัวของอย่างดันเต้ครับ ดันเต้ก็ทำการถมไปครับ แล้วว่าพลังโจมตีเนี่ยมันไม่ถึงอย่างแน่นอนนั่นเองครับผม ฟ้าฟ้าเขาก็ทำการเล็งตัวของอย่าง Invoke ธาตุไฟจากนั้นเขาทำการกด skill อย่าง Mind of the Prana ครับ ปรากฏว่าอีกฝั่งมีตัวของอย่าง White Princess ก็ตีมา ซึ่งไฟคิง การูนิกก็ถูกทำลายไปเอฟเฟกต์เกิดครับ ก็ทำการ special ตัวของอย่างไฟคิงอวตารตัว4ดาวออกมา ก็เจอกับผมครับ ก็ทำลายใช้ไฟคิงและทำลายตัวของอย่าง ไฟคิงอวตารบน field ของผม1ใบไปทำการ search บาลองขึ้นมือครับ อวตารครับก็ทำการเล็งตัวของอย่างการูนิกครับ บาลองทำการ chain ต่อลงไปโดดต่อเลยเอฟเฟกของบาลองเนี่ยถ้า monster ไฟคิงผมถูกทำลายจากการเอฟเฟกต์เนี่ยเขาสามารถ special การ์ดใบนี้จากบนมือได้เลย นั่นเอง ผมทำการทำลายบน field ไปนั่นเอง ก็ชุบกลับมาอย่างนี้มาเลย จากก็ทำการลง อลิสเตอร์ครับอลิสเตอร์ก็ทำการ search ตัวของอย่าง Invocation เครื่องมือ อีกฝั่งก็รู้แล้วว่าผมจะทำอะไรก็คือจะขึ้นเป็นตัวของอย่าง Invoke ธาตุไฟทำการตีทะลุ def ไปให้หมดเลยนั่นเองครับผม นะครับ replay เกมที่2ก็บอกว่า deck นี้เป็น deck ที่เล่นสนุกๆเนาะ เกมที่2ครับผมเจอพี่ไคโตะนั่นเองเนาะ เริ่มคน2มือครับโอ้โหมือนี้ไม่ค่อยดีเนาะมีตัวของอย่าง Fucking Avatar มี MST Invocation นี่ขึ้นมือเปิดถือว่าไม่ดีเพราะว่าเราควรให้ตัวของอย่าง Aleister ทำการ search เขามาจะดีกว่านั่นเอง มีออนสลักขึ้นมือครับ ข้อเสียของ play นี้ก็คือถ้าอีกฝั่งคนเล่นโฟตอนเนี่ยทำการขึ้นเป็นตัวของโฟตอนหลอดแล้วเมื่อไหร่เนี่ยเอฟเฟกต์การทำลายของ Fucking Gargonic เนี่ยผมจะ การูนิกจะไม่เกิดนั่นเอง อีกฝั่งใช้ตัวของอย่าง Dimensional ครับ ก็ผ่าน turn ไป ก็อันนี้ไปเลยเนื่องจากว่าผมไม่สามารถใช้ตัวของอย่าง Onslaught ได้ Onslaught เนี่ยใบนี้จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ ผู้เล่นอีกฝั่งจะต้องทำการควบคุมแล้วฝั่งผมเนี่ยจะต้องไม่มี monster ที่ควบคุมอยู่เลยนั่นเองถึงจะสามารถ special การ์ด เผาไฟบีด Beast Barrier และถึง Wing Beat นั่นเองซึ่งผมนะไม่มีนั่นเองครับ สักคนทำการปัดทางหลังผมได้ผมก็ทำการปัดตัวของอย่าง Dimensional ไปเลยละกัน ใช้ skill อย่าง e x c ครับ ใช้ Full Ball ครับ ขึ้นเป็นตัวของอย่าง Neo Galaxy Eye ครับผม Neo ครับ ถัดมาเป็น Full Armor ครับ ทำการยิงการ์ดผมไปใช้เวทจุบชีวิตครับ ชุบตัวของ Neo มา ก็ทำการเข้าไป turn phase ครับผมก็ทำการปาคาลอย2ใบไปเลย ปึ้ง เข้า turn ของผมครับ อีกฝั่งควบคุม monster ฝั่งผมไม่มี monster ผมใช้ตัวของอย่างออนสล็อกมาเลย เรียกตัวของอย่างการูนิกออกมาครับ แล้วก็ทำการมอบหลังหนึ่งใบผ่าน turn ครับเอฟเฟกของออนสล็อกก็ทำลายเนาะ ก็คือเมื่อจบเอฟเฟกนั้นเนี่ยจะทำลาย monster ไปเลยนั่นเอง ก็อันนี้ก็เอฟเฟกเกิดครับ ก็ทำการชุบเต็งกลับมา ก็ทำลายการ์ด ไปเลย อย่างนี้ครับ อีกฝั่งลงตัวของอย่างวิสาครับทำการใช้ตัวของผมก็ทำการใช้บล็อกมูลคว่ำเข้าไปเลย นั่นเอง อีกฝั่งครับใช้ตัวของอย่างจัฟเฟิลบอลทำการเตะการที่คว่ำเนี่ยทำการกลับไป deck ไป จวนหนึ่งครับ อีกฝั่งก็ผ่าน turn นั่นแปลว่าการที่เขาจวมาตะกี้ก็คือการซีวิสานั่นเอง ซึ่งเขาใช้สิทธิ์การ normal summon ไปนั่นเองครับผม นั่นแหละครับชนะแล้ว เกมนี้เนี่ยชนะได้เพราะ hand trap ที่ผมทำให้ตัวเองนั้นรอด และ turn ถัดมาผมก็ทำการใช้ตัวของอย่างการูนิกทำลายบน field ไป เกมที่ 3 ครับ เกมที่3เนี่ยเจอตัวของอย่าง deck Shark นั่นเอง เริ่มคน2อีกแล้ว ใช้ skill อย่าง Shark Rising ครับ มือเปิดครับมีตัวของอย่าง ST ออสล็อกบาลอง และการูนิกครับ ลง Lantern Shark ครับจากนั้นทำการ special ของบัสโซบัสโซเอฟเฟกครับก็ทำการ special ตัวของอย่าง Shark Octopus ครับ ขึ้นเป็นตัวของอย่างบาฮามู Shark มาครับ บาฮามู Shark effect ครับก็ทำการเรียกตัวของอย่าง Nightmare Shark ก็ขึ้นกดเอฟเฟกตัวของกับดักในหลุมเราทำการขึ้นเป็นตัวของอย่าง Shark Deck มานี้เลยเป็น count number เลย จากนั้นก็ทำการใช้เอฟเฟกตัวของอย่าง Exceed มี Exceed ริโมล่า ถอดการ์ด2ใบ special การ์ดนี้มาครับ จากนั้นก็ทำการเคลื่อน Exceed เป็นของอย่าง Abyss Dweller ถือว่าเป็นบอทหนึ่งที่รู้สึกว่าแน่นมาก แถม monster นี่โอ้โหใหญ่ทั้งนั้นเลย เข้า turn ผมครับ ปัญหาผมในเกมนี้ก็คือเรื่องของ Abyss Dweller นั่นเอง เพราะฉะนั้นผมต้องทำการผ่านช่วงตัวของ Abyss Dweller ไปให้ได้นั่นเองครับผม ผมเลยทำการใช้ตัวของอย่าง Onslaught ครับที่เพิ่งจั่วมา ทำการ special ตัวของอย่างกานิกมาครับ ลงบาลองครับ ก็ตีเคลียร์ตัวของอย่าง Abyss ไปเลย ก็ทำลายไป เนื่องจากว่าพอเข้า turn ไปนะถ้าผมไม่เคลียร์ตัวของ Abyss Dweller เนี่ย Abyss Dweller เขาจะกดเทคเพื่อ Monster Fire King ผมนั้นจะไม่เกิดเทคนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมต้องทำการเคลียร์การ์ดปัญหาไปก่อนนั่นเองครับ ก็นี้ครับกลับมาครับก็ทำลายการ์ดไป อย่างนี้เลย Normal ตัวของอย่าง Double Fin Shark ครับก็ลืมบอกครับ turn ตะกี้เนี่ยเขาใช้ตัวของ Monster X ไปถึง 1 ใบ 2 3 และ 4 ใบใน turn เดียวนั่นเอง ชุบครับตัวของบัสโซมา XC ครับเป็นตัวของอย่าง Nightmare Shark ครับ ไม่ใช่ Nightmare Spider Shark อ่ะขออภัย เอฟเฟกของบาลองครับก็ทำการ search ตัวของอย่าง Fire King Avatar ตัวสีดาวเครื่องมือมาเลย ก็ทำการแปะเวฟฟิลอย่าง Fire King Island ครับ normal ตัวของอย่าง Fire King Avatar ครับตัวสีดาว battle ตีไปครับ จากนั้นก็กดเทคตัวของ Fire King Avatar ตัวสีดาวทำการ negate effect ครับทำลายการ์ดเราไป ก็ทำลายตัวของอย่างกอนิกครับ ก็ตีไป Spider Shark ก็จะทำการ target ตัวของอย่าง Cross Number ทำการชุบกลับมาครับ ก็เติมผมครับ กรณีกลับมา กรณีกลับมา กรณีก็ทำลาย กรณีไป บาลองก็อวตารสีดาวก็ทำการชุบตัวของอย่างบาลองมาเนาะ อันนี้ลงตัวของอย่าง วินเซตมา ลงบัสโซบัสโซก็กดเทคครับทำการสเปรย์เพื่อน เป็น ซาเลแองเกอร์ครับ ขึ้น X ไปของอย่าง Spider Shark ใหม่รอบหนึ่ง เขาก็ตีทำการตีมาครับ ดีดอไม่เกิดด้วย จบมาครับเป็นไคลอยการนิกที่เกิดเทคในหลุมไปแล้วก็ทำการสเปรย์กลับมาครับ การนิกใบซ้ายก็ทำลายไป การนิกใบขวาไปครับ ก็ชุบตัวของ Spider Shark มาซาเวเลยหายก็เธอครับการนิกที่อยู่ในหลุมก็ทำการสเปรย์กลับมา เป็นใบขวาทำลายใบซ้ายทิ้ง ผลลัพธ์คือ ติด loop นั่นเองครับผมเพราะกรณิกใบซ้ายออกมาทำลายใบขวากรณิกใบขวาตกลงหลุมใบเอฟเฟกเกิดกรณิกใบขวากลับมาในช่วง standby phase ทำลายกรณิกใบซ้ายใบซ้ายถูกทำลายเอฟเฟกก็เกิดมันก็จะวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยซ้ายขวาอย่างนี้ไปเรื่อยนั่นเองครับผม ชุบ1ตัวทำลาย1ตัว1ตัวกลับมาทำลายอีก1ตัวอะไรประมาณนี้ครับเป็นการเกิดการติด loop นั่นเองครับผมนี่คือ loop ตัวของอย่างไฟคิงนั่นเอง ส่วนวิธีการแก้ปัญหาของ loop Fire King มีไหมคำตอบก็คือมีครับผม นั่นคือการ์ดที่เขานั้นทำการใช้ไปแล้วตอนที่ผมบอกครับเราต้องทำการผ่านในช่วงตัวของอย่าง Abyss Dweller ให้ได้ใช่แล้วครับ Abyss Dweller เนี่ยครับคือการ์ดไปแก้ loop ตัวของอย่าง Fire King เพราะฉะนั้น ผู้เล่นคนที่เล่น Fire King เจอ Abyss Dweller เราต้องเคลียร์ตัวของ Abyss Dweller ก่อนนั่นเองครับเพราะนั่นคือการปัญหาที่คุณต้องเคลียร์ก่อนนั่นเอง เพราะว่า Effect Abyss Dweller เนี่ยทำการปิดเอฟเฟกที่เกิดขึ้นในหลุมแน่นอนว่า Trigger Effect ที่เกิดขึ้นในหลุมเนี่ย Fire King มีหมดเลย เพราะฉะนั้น Abyss Dweller เขาจะทำการแก้เทคพวกนี้ได้หมดเลย เพราะฉะนั้นต้องเคลียร์ไว้ก่อนนั่นเองครับ ซึ่งผมก็หายห่วงแล้วว่า อีกฝั่งไม่มี Abyss Dweller อีกใบหนึ่งแน่นอนเพราะเนื่องจากว่าถ้าเขามีจริงๆ เขาควรขึ้น Abyss Dweller ตั้งแต่แรกแล้วนั่นเอง ก็นี่ครับชุบมาทำลายไปขวา จบ turn เข้า turn อีกใหม่รอบหนึ่งกานิกในหลุมก็ชุบกลับมาทำลายไปซ้ายอย่างนี้ครับสับไปสับมาอย่างนี้ก็ทำลายบน field ไปเรื่อยๆนั่นเองครับผม มาครับเกมสุดท้ายครับ replay เกมสุดท้าย เป็นเกมเจอตัวละครอย่างบูแองเจิลครับผม รอบนี้ผมไปฝั่งได้เริ่มคนแรกมั่งที่ save มาสิเพราะว่าเราต้องการ replay ที่เริ่มคนแรกมั่งนั่นเอง มือเปิดครับมี Fucking Avatar 4ดาว มูกมูครับ MST และ Invoke ครับ อเลสเตอร์นั่นแหละ ผมติดคำว่า Invoke มากกว่า มอบอเลสเตอร์ลงไปครับ เอฟเฟกต์ตัวของอเลสเตอร์ใบนี้เนี่ยมีเทคที่ว่าทำการ normal summon หรือ flip หงายแล้วเนี่ยจะทำการ search การ invocation ได้ผมจะทำการมอบอเลสเตอร์ไปดีกว่าก่อนที่จะเปิด Fucking Avatar นั่นเองเพราะเนื่องจากว่าเราลง Fucking Avatar ไปแล้วเราไม่มีการ์ดไว้ทำลายธาตุไฟบนมือแล้วเนี่ย ลงไป ไม่มีอะไรอยู่ดีก็หมอบเป็นไอ้นี่ไปเลยจะดีกว่าให้เขาเกิดความสงสัยว่าเราเล่น deck อะไรจะดีกว่านั่นเองครับ ก็ทำการหมอบหลัง2ใบไปเลย ไซโคนครับก็ทำการปัดไซโคนเนาะผมก็ทำการไซโคนปัดอีกฝั่งนั่นเองสาเหตุที่ทำการเกิดเพลงเกิดขึ้นเพราะว่า ผมนั้นจะทำการเช็คว่าผู้เล่นฝั่งหนึ่งเนี่ยจะมีการ์ดที่ chain ต่อจากบนมือไหมอะไรประมาณนี้ครับ ก็ทำการแปะเวท field อย่างจิสตาครับผม light area ครับ ก็กด เวท field ก่อนครับทำลายไม่ใช่ทำลายเล็งตัวของหมอบทางหลังผม1ใบไม่ทำการ activate ผมนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นการเปิด play ที่ดีครับก่อนเวลาเล่นเพจทิกสตาร์เนาะสำหรับคนที่เล่นทิกสตาร์ถ้าเวท field เกิดขึ้นก่อนคุณใช้เวท field ก่อนจากนั้นกดเทคเวท field ใบนี้ทำการ target แผงหลังอีกฝั่งเนี่ยเพื่อไม่ให้แผงหลังอีกฝั่งทำการ activate อะไรประมาณนี้ถือว่าเป็น play ล่อของอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วยนั่นเองเพราะฉะนั้นใช้ใบนี้ก่อนจะดีกว่านั่นเองครับ แล้วก็ทำการขึ้นลิงก์เป็นบลูมครับผมสตาร์บูมเนาะ ก็ทำการชุบครับก็ขึ้นเป็นตัวของอย่าง โฮเลียงโจ้ครับอันนี้ผมไม่สามารถใช้บวกมูลได้นะเพราะว่าติดด้วย field เขานี่นะครับคือการ play ล่อของนั่นเอง ก็ชุบกลับมาครับก็ยิงการ์ดผมมาเนาะก็ทำการเอาโฮเลียงโจ้ตีใส่ตัวของอย่างอเลสเตอร์ครับเทคเกิดอย่างแน่นอนครับผม search Invocation เครื่องมือ ทำลายไป ก็ทำการดีดการ์ดผมมาเนาะ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เดินครับ ได้ตัวของอย่างกาโลนิกครับ ผมก็ทำการหมอบกาโลนิกไปก่อนไม่ใช่หมอบกาโลนิกหมอบออสลักไปก่อน เพื่อเช็คว่าอีกฝั่งอ่ะมีอะไรติด chain ไหมก็ขอบก็คือไม่มีอะไรติด chain เลย เพราะฉะนั้นผมก็ทำการเปิดตัวของอย่างออสลักไปเลย จังหวะนี้เนี่ยมีการจังหวะติด chain เกิดขึ้นหน่อยหนึ่ง ตอนหมอบไม่เกิดแต่ตอนเปิดอ่ะ เกิด chain เกิดขึ้นนั่นเอง มาทำการ normal ตัวของอย่างอวตารสีดาวไป ใช้เวทอย่าง Invocation ครับ เรียกธาตุไฟมา Invocation ดึงอเลสเตอร์ขึ้นมือครับ หมอบโปเกมอนไปก็ทำการตีไป ก็ทำการปาใส่แบบนี้ไปเลย ปรากฏว่าอีกฝั่งเนี่ยเป็นการ์ดใบนี้ซึ่ง จังหวะที่ผมทำการปาอเลสเตอร์ขอเสริมอย่างหนึ่งแล้วกัน จังหวะตอนที่ผมเล่นจริงๆเนี่ยผมปาอเลสเตอร์ในช่วงความเสียหายแล้วขอเสริมอย่างหนึ่งในช่วงความเสียหายเนี่ยเอฟเฟกที่จะเกิดขึ้นน่าจะเป็นเอฟเฟกต์ประเภทการ buff พลังหรือลดพลังนั่นเอง การที่ผมปาอเลสเตอร์เพื่อ buff พลัง 1,000 เนี่ยหรือพลังป้องกัน 1,000 เนี่ยในช่วงความเสียหายเนี่ยการที่การ์ดยังติด chain ได้ต่อเนี่ยต้องเป็นการประเภทเดียวกันก็คือการประเภทที่ buff พลังหรือเพิ่มพลังนั่นเอง ซึ่งก็คือการ์ดของอย่างทิกสตาร์ใบนี้นั่นเอง ซึ่งเป็น text buff พลังนั่นเองครับผม เห็นไหมครับ ก็ buff พลังลดพลังเนาะก็ตามนี้เลยที่ผมบอก เทคมันจะเกิดอยู่ช่วงนี้นั่นเอง ซึ่งผมก็ไม่ได้คาดคิดถึง play ตรงนี้ด้วยนั่นเอง ผมนึกว่าอีกฝั่งจะเป็นแผงหลัง เช่นไซโคนอะไรประมาณนี้เป็นต้นเนาะ โอเค ดูเกมจริงสักเกมหนึ่งแล้วกัน สักเกม เกมสองเกม ไม่รู้ว่าคลิปจะยาวไหมเอ่ย โอ้เจอใครตกครับ ไม่รู้ว่าเราจะแพ้หรือชนะก็ไม่เป็นไร ถือว่ามี replay ซี replay ชดเชยไว้ให้แล้วนั่นเอง มือเปิดครับมีบาลอง โอ้อเลสเตอร์ก็2ใบ มีคาร์ลอยด้วยนั่นเอง ใช้ skill อย่างเอซิกาซี่ครับ ถมตัวของอย่างไกซี่ได้ครับ ใช้ซัฟเฟอร์ริบอลทำการชุบ ไกซี่ไนท์กลับมา ลงไกซี่วิสาครับ เอฟเฟกต์ไกซี่วิสาก็ทำการปรับเลเวลตัวเขาไป ขึ้นเป็นตัวของอย่างโฟตอนลอดนั่นเอง ได้ Invocation ผมว่าผมหมอบบาลองไว้จะดีกว่า แล้วก็ผ่าน turn ถือว่าเป็นการ normal draw ที่ไม่ดีด้วย เพราะว่าเราดันจั่วได้ตัวของอย่าง invocation ซึ่งตามผมบอกครับ invocation ควรให้ตัวของ Aleister Search ขึ้นมือจะดีที่สุดนั่นเอง ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้บอกครับ เราจะติดเพจตัวของอย่าง Photon Lord อยู่ เพราะว่าเทค Photon Lord เนี่ยถ้าไส้ overlay เขาเนี่ยมีตัวของอย่างโฟตอนเป็นไส้ material เนี่ยกราฟมันนี้จะไม่ถูกนำมาจากการเอฟเฟกซึ่งคำว่าโฟตอนตอนนี้ไม่มี ซึ่งผมก็ทำการ save ในจุดนี้ก่อนนั่นเอง เพราะเรามี hand trap อย่างไคลอยที่ผมทำการหมอบบาลองไว้เนี่ยไม่ตั้งตีเพราะว่า Full Armor เนี่ยเขาสามารถทำลายการ์ดหงายได้นั่นเอง ส่วน Cipher Blade เขาสามารถทำลายการ์ดที่คว่ำหน้าได้นั่นเองครับผม มานี่ครับ ผมทำการหมอบอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน เสือของขึ้นมือครับ เสือไกซี่เซโร่ใหม่ เนื่องจากว่าเขาใช้ซีโร่ไปแล้วนั่นเอง ก็ไปท่านตีมา ปึ๊บ แล้วทำการตีมาครับ ผมก็ทำการปาการ์ดอย่างไคลอยไป ผ่าน turn ครับ ก็ turn จั่วครับ Add Fire King Monster อ่ะ เจอกับเซโร่ไปที่2ทำลายนี่ไปแล้วกัน อันนี้เราสวัสดีแค่ monster นั่นเอง ส่วนนี้แล้วกันครับ เรามาอวตารไป ผมผ่านเธอเลยแล้วกัน ไฟคิงอวตารครับใบนี้เนาะก็ทำการชุบบาลองมา ในเกต โอเคครับ ใช้ Galaxy Zero ชุบ Galaxy Eye อันนี้เพลงนี้เขาชนะนะเขาขึ้นเป็น Full Armor ต่อสักใบหนึ่งก็จบแล้วนั่นเอง อันนี้เขากดยอมแพ้ไปเลยแล้วกัน โอเคดู deck list กันเดี๋ยวว่าการ์ดแต่ละใบหาได้จากไหน กาลนิกครับ หาได้จากบล็อกไฟคิงเลยเป็น Starter อเลสเตอร์ครับ หาได้จาก Dark Dimension ครับผม อวตารครับ4ดาวหาได้จากบล็อกเลดออฟโวคาโนครับ คาร์ลครับหาได้จาก พ่อค้า trader นั่นเอง บาลองครับหาได้จาก Return of the Fire King เองแน่นอนว่าเป็น Starter Deck จะดีกว่า ไซโคนครับหาได้จาก Antinomic นั่นเอง โปเกมูครับหาได้จาก Galactic Soldier Invocation หาได้จาก Dark Dimension บล็อกเดียวกับ Aleister เลย Tenki ครับหาได้จากบล็อก Eternal Stream ออสลักครับหาได้จาก Return Fire King นั่นเอง Fire King Land ครับหาได้จาก Return Fire King นั่นเอง Invoke ธาตุไฟหาได้จาก Aerial Assault Invoke ธาตุมืดครับหาได้จาก Dark Dimension Abyss Dweller ครับบล็อกตัวของอย่าง Photon Galaxy นั่นเอง แมงมุม rank 4ครับหาได้จาก Photon Galaxy ครับ Diamond Direwolf ครับหาได้จากบล็อก Vortex of the Metal นั่นเอง Super Quantal ครับเป็นหาได้จาก Shining Sunlight Death Note ครับ ก็หาได้จากบล็อกตัวของ Maximum Gustav นั่นเอง สำหรับคนที่จะเปิดตัวของบล็อก Fire King Starter ผมซื้อมาแค่2เนาะถ้าใครจะเล่น Deck Fire King ก็ซื้อมา2นั่นเองครับผมแต่ถ้าใครที่อยากเล่น Fire King แบบเพียวๆเลยแบบเต็มที่เลยนี่ต้องซื้อ3นั่นเอง หรืออาจจะมีบางที่เขาใช้2นั่นเอง อ่ะการสามัญแล้วแต่แล้วว่าผู้เล่นจะปรับอะไรก็ตามแล้วแต่ผู้เล่นเลยเอ้ยครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนั่นเองครับผมเพื่อติดตามคลิปใหม่รวมถึง live stream ถัดไปนั่นเองสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปถัดไป